ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์มีพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ด้วยเสียงกล่าวสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านพุทธวจนะ พุทธวจนะว่าด้วยเรื่องของหมวดอานาปานสติหน้าที่ 23 ต่อ และหลังจากนั้นเราก็จะมาทำสมาธิภาวนาร่วมกันนะครับ มาเจริญอานาปานสติร่วมกัน พระพุทธองค์ตรัสว่ามีผลมาก มีอานิสงส์มากเลยนะครับ ถ้าใครทำ เจริญอานาปานสติเป็นเหตุให้รู้ลมหายใจอันมีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนชีวิตนะครับ หน้าที่ 23 ราหุล เธอจงเจริญอานาปานสติภาวนาเถิด เพราะอานาปานสติที่บุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ราหุล ในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น แต่นี้ได้ตรัสไว้อย่างเดียวกัน ซึ่งเหมือนในหน้าที่ 1 ถึง 4 ทุกประการ ราหุล อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แลย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ราหุล เมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วอานาปานสติอย่างนี้แล้ว ลมอัสสาสะ ลมหายใจเข้า ปัสสาสะ ลมหายใจออก อันจะเป็นครั้งสุดท้าย อันจะมีเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อจะดับจิตนั้น จะเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้งแล้วดับไป หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่ ดังนี้ ธรรมเป็นเครื่องถอนอัสมิมานะในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้สำหรับภิกษุผู้มีมิตรดี กัลยาณมิตร มีสหายดี กัลยาณสหาย มีพวกพ้องดี กัลยาณสัมปวังกะ คือจักเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยความสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและ โคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้สำหรับภิกษุผู้มีจิต ผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี กล่าวคือกถาเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นธรรมเครื่องสบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต ได้แก่ อปัจฉิกถา เรื่องปรารถนาน้อย สันตุฏฐิกถา เรื่องสันโดษ ปวิเวกกถา เรื่องความสงัด อสังคกถา เรื่องไม่คลุกคลี วิริยัมพาภกถา เรื่องมีความเพียร ศีลกถา เรื่องศีล สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา วิมุตติกถา เรื่องวิมุตติ วิมุตติญาณทัสสนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัสสนะ เธอจักเป็นผู้ได้โดยง่าย ได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งคาถาเช่นนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้สำหรับภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี กล่าวคือจักเป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว เพื่อการละซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อการถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย มีกำลังจิต มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้สำหรับภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี กล่าวคือ จักเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาเครื่องให้รู้ซึ่งความเกิดและความดับ อุทยัตตคามินี อันเป็นปัญญาที่เป็นอริยะ เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสให้ถึงซึ่งความสิ้นทุกข์โดยชอบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในธรรมห้าประการเหล่านี้แล้ว พึงเจริญธรรมสี่ประการให้ยิ่งขึ้นไป คือ หนึ่ง เจริญอสุภะเพื่อละราคะ สอง เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท สาม เจริญอานาปานสติเพื่อตัดเสียซึ่งวิตก สี่ เจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอสมิมานะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุมีอนิจจสัญญา อนัตตสัญญา ย่อมตั้งมั่น ผู้มีอนัตตสัญญา ย่อมถึงการถอนเสียได้ซึ่งอสมิมานะ คือนิพพานในทิฏฐิธรรม นิติธรรมเทียว ทิฏฐิธรรมหมายถึงในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็คือการเจริญอานาปานสติ เราจะมาดูการเจริญอานาปานสติต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ คือเรื่องของการเจริญอานาปานสติ ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายและจิตย่อมมีขึ้นไม่ได้ ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นพระมหากัสสปินะ มหากัปปินะผู้มีกายไม่โยกโคลงแล้วได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเห็นความหวั่นไหวหรือความโยกโคลงแห่งกายของมหากัปปินะบ้างหรือไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เวลาใดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นท่านผู้มีอายุนั่งในท่ามกลางสงฆ์ก็ดี นั่งในที่ลับคนเดียวก็ดี ในเวลานั้นนั้น ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้เห็นความหวั่นไหวหรือความโยกโคลงแห่งกายของท่านผู้มีอายุรูปนั้นเลยพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตนั้นก็ตามมีขึ้นไม่ได้ เพราะการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิใด ภิกษุมหากัปปินะนั้น เป็นผู้ได้ตามปรารถนาได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบากซึ่งสมาธินั้น ภิกษุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตาม มีขึ้นไม่ได้ เพราะการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิเหล่าไหนเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตาม ย่อมมีไม่ได้ เพราะการเจริญทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตามจึงไม่มี ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น แต่นี้ได้ตรัสไว้อย่างเดียวกัน ซึ่งเหมือนในหน้าที่ 1 ถึง 4 ทุกประการ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตาม ย่อมมีไม่ได้ดังนี้ อันนี้ก็จบเรื่องของอานาปานสติในบทนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาทำสมาธิภาวนากันสัก 2-3 นาที แล้วก็เราจะแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ ขอจงมาบังเกิดในจิตใจตนตั๋วแห่งผู้ข้าบัดนี้แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ ก็พอสมควรแก่เวลานะครับ เราจะมาลากรรมฐานกันนะครับ สาธุ ภันเต ข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป๋นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต๊หลีๆ แด่เต๊อะ สัพเพ สัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง พลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ สาธุอนุโมทนากับทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ที่รับฟังพุทธวจนะวันนี้ ก็ขอให้ท่านเข้าถึงพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุอนุโมทนามิ